บ้านพักจิระนันท์ให้จันทร์พาไปสวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันในครัวค่ะ ช่วงนี้เป็นโควิดนะคะ ทุกที่ก็ต้องอยู่บ้าน หยุดเชื้อเพื่อชาติ ไปเที่ยวไหนไกลไม่ได้นะคะ เราก็เข้าครัวทำอาหารกันไป เดี๋ยวมาลองดูนะคะว่าแกงถั่วแปจีจะเป็นยังไง เมื่อวานนะคะได้ถั่วแปจีมาค่ะ ก็ถามคนที่นี่ว่าถั่วแปจีทำอะไรกิน ก็รู้ว่าต้องเอามาแกงค่ะ ก็จะมีวิธีการแกงตามแบบฉบับของคนที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราต้องเอาไปต้มก่อนค่ะ ส่วนประกอบแรกก็คือถั่วแปจีนะคะ ต่อไปก็เป็นเครื่องแกงก็คือพริก จริงๆแล้วคนที่นี่ใช้พริกกะเหรี่ยงนะคะ แต่ว่า <laughs> ดิฉันสู้ไม่ไหวค่ะ ก็เลยต้องใช้พริกภาคกลางค่ะ เผ็ดเล็กน้อย ตะไคร้ หอมแดง กระเทียม ข่า แล้วก็ขมิ้นค่ะ ขมิ้นนี่ดิฉันเติมลงไปนะคะ ตามสูตรแล้วไม่มีค่ะ บางสูตรเนี่ยเขาใช้ตะไคร้ บางสูตรเขาก็ใช้ข่า ดิฉันก็เลยใช้ทั้งสองอย่างเลย เพราะว่าชอบสมุนไพรค่ะ เป็นคนชอบสมุนไพร ใส่หมูนะคะ แกงกับหมู เวลาดิฉันทำกับข้าวเนี่ยนะคะ ดิฉันชอบหมักหมูค่ะ อันประกอบไปด้วย น้ำเล็กน้อย น้ำปลา ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำตาลค่ะ แต่ถ้าเกิดหมูเนี่ยจะเอาไปผัดนะคะ เราก็ไม่ใส่น้ำตาลค่ะ เพราะมันจะทำให้หมูไหม้ แต่ถ้าเอาไปแกง เอาไปต้มเนี่ย ดิฉันก็ชอบใส่น้ำตาลลงไปก่อน หมักให้เข้าเนื้อค่ะ ผักที่ใส่ก็มีมะเขือเทศนะคะ ดูมะเขือเทศนะคะ ส่งตรงจากไร่สดๆ เพราะว่าอยู่ในพื้นที่หนาวอะค่ะ มะเขือเทศที่นี่น่ารับประทานมาก เห็นแล้วแบบว่า โอ้ยน้ำลายสอ ทั้งสดทั้งสวยอะค่ะ เพราะว่าที่นี่อากาศเย็น ปลูกมะเขือเทศ มะเขือเทศชอบอากาศเย็นๆ จากไร่ก็ตัดส่งตลาดเลย ชะอมนิดหน่อย แล้วก็ผักชีใบเลื่อยอีกนิดหน่อยค่ะ จริงๆแล้วเขาต้องใส่วุ้นเส้น แต่วันนี้ขออนุญาตไม่ใส่ค่ะ ลองดู ก่อนอื่นเลยเราก็มาต้มถั่วกันก่อนนะคะ เขาบอกว่าการต้มถั่วเนี่ยเป็นการกำจัดกลิ่น แต่ว่าต้มให้มันสุกก่อนเนี่ย เวลาแกงมัน เวลาแกงมันจะง่ายขึ้นนะคะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดนะคะ เขาจะมีฟองเดี๋ยวต้องช้อนฟองออก ตอนนี้เพิ่งเริ่มตั้งไฟค่ะ ระหว่างที่รอน้ำเดือดนะคะ ระหว่างที่รอต้มถั่วเรามาโขลกเครื่องแกงกันก่อนค่ะ จริงๆแล้วมีเครื่องปั่นนะคะ แต่ไม่รู้เป็นอะไรดิฉันชอบโขลกค่ะ มีความรู้สึกว่าถ้าโขลกเนี่ย เครื่องมันแตกมันจะอร่อยกว่า เป็นคนโบราณค่ะ ก็ใส่ตะไคร้กับข่าลงไปก่อนค่ะ โขลกอันที่โขลกยากก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยตามด้วยพริกแห้งค่ะ ซึ่งแช่น้ำบีบน้ำออกเรียบร้อยแล้ว นิ่มพอจะตำได้ง่ายค่ะ ถั่วต้มของเราน้ำเดือดแล้วนะคะ มีฟอง เราก็ช้อนฟองออกค่ะ อืม มีกลิ่นเล็กน้อย พอน้ำเดือดช้อนฟองออกเสร็จแล้วนะคะ เราก็ตักออกพักไว้ค่ะ รอตำเครื่องแกงเสร็จเราก็ลงมือแกงกันได้เลยค่ะ ถั่วแปจีที่ต้มเรียบร้อยแล้ว รอปรุงค่ะ ควันฉุยเชียว โขลกข่าตะไคร้แล้ว ตอนนี้ใส่พริกแห้งแล้วค่ะ เติมเกลือนิดหน่อยจะได้โขลกง่ายขึ้นค่ะ สุดท้ายนะคะ ก็ใส่กระเทียมหอมแดงแล้วก็ขมิ้นค่ะแล้วเดี๋ยวก็โขลกรวมกัน เสร็จแล้วก็จะแกงได้แล้วล่ะค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ดิฉันชอบปรุงรสน้ำพริกค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปนิดหน่อย โขลกให้น้ำตาลแตกเพื่อให้น้ำพริกมีรสชาตินะคะ เมื่อกี้ใส่เกลือไปแล้ว พอจะโขลกสุดท้ายก็เติมน้ำตาลนะคะ อีกแป๊บหนึ่งก็แกงได้แล้วค่ะ เครื่องแกงก็โขลกเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ได้แหลกมาก ดิฉันเป็นคนเป็นคนที่ชอบให้เครื่องแกงนั้นมีเนื้อสัมผัสอยู่ในน้ำแกงอะค่ะ มันก็จะเห็นพริกลอยเป็นใบๆ เห็นชิ้นหอมชิ้นกระเทียมอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นคนที่จะชอบให้มันมีเนื้อสัมผัสของเครื่องแกงอยู่ แกงเนียนละเอียดนะไม่ชอบค่ะ ชอบแบบนี้ เครื่องแกงก็โขลกเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ได้แหลกมาก ดิฉันเป็นคนเป็นคนที่ชอบให้เครื่องแกงนั้นมีเนื้อสัมผัสอยู่ในน้ำแกงอะค่ะ มันก็จะเห็นพริกลอยเป็นใบๆ เห็นชิ้นหอมชิ้นกระเทียมอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นคนที่จะชอบให้มันมีเนื้อสัมผัสของเครื่องแกงอยู่ แกงเนียนละเอียดนะไม่ชอบค่ะ ชอบแบบนี้ ขั้นตอนการแกงก็คือเราต้องผัดพริกแกงให้หอมก่อนค่ะ ดิฉันไม่ชอบน้ำมันเยอะๆนะคะ ก็เลยใส่น้ำมันไปนิดเดียว เห็นไหมคะ หอมแดงยังเป็นแผ่นๆอยู่เลยค่ะ รับรอง เดี๋ยวพอเติมน้ำลงไปเป็นแกงนะคะ เครื่องแกงจะลอยฟ่องเต็มหม้อแน่นอน พอผัดเครื่องแกงได้ที่แล้วนะคะ เราก็ใส่หมูลงไปผัดค่ะ ผัดหมูพอสุกค่ะ เสียงเครื่องดูดกลิ่นจะดังสักหน่อยนะคะ ไม่ดูดไม่ได้ค่ะ กลิ่นเครื่องแกงฟรุ้งมากเลย เคาะกระทะเราจะอร่อยนะคะ <laughs> ใครเป็นแบบดิฉันบ้างคะ ชอบทำกับข้าวด้วยไฟอ่อนค่ะ ให้ความร้อนค่อยๆซึมเข้าไปในเซลล์ทุกอนูของอาหารที่เราทำ เขาก็จะ เขาก็จะเก็บไว้ได้นานนะคะ ไม่เสียง่าย เพราะว่าความร้อนเนี่ยแทรกซึมเข้าไปในทุกเซลล์แล้วอะค่ะ ก็เติมน้ำได้ค่ะ อย่าลืมไปล้างครกมาใส่ด้วยนะคะ น้ำล้างครกนี่แหละทีเด็ดค่ะ เติมน้ำล้างครกเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวรอเขาเดือดนิดนึง แล้วเราก็จะใส่ถั่วลงไปได้แล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าแกงนี้ใส่วุ้นเส้นนะคะ ก็ต้องใส่น้ำเยอะกว่านี้นะคะ เพราะเดี๋ยววุ้นเส้นเขาจะดูดน้ำออกค่ะ น้ำแกงเริ่มเดือดแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเอาถั่วใส่กันเลยค่ะ ใส่ถั่วลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวรอเดือดอีกครั้งหนึ่งปรุงรสค่ะ เริ่มเดือดแล้วค่ะ เดี๋ยวเอาปรุงรสกัน เมื่อกี้เราใส่น้ำตาลไปแล้ว เดี๋ยวแค่เติมน้ำปลาก็น่าจะใช้ได้แล้วล่ะค่ะ เติมน้ำปลาไปแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็ใส่มะเขือเทศค่ะ เหมือนเดิมค่ะ รอเดือด นี่ก็เดือดปุดๆอยู่แล้วนะคะ ขอให้เดือดมากกว่านี้อีกนิดนึง เพราะว่ามะเขือเทศเขาจะมีความเย็น เนื้อเยอะค่ะ แล้วเราก็ใส่ ชะอมนะคะ นิดหน่อย แล้วก็ตามด้วยผักชีฝรั่งค่ะ ผักชีใบเลื่อยของเรานั่นเอง กลิ่นดีค่ะ เมื่อกี้จามไปหลายรอบเลยค่ะ เครื่องแกงเข้าจมูก ดิฉันแพ้พริกค่ะ ได้กลิ่นพริกไม่ได้จาม และตอนนี้พริกก็ลอยเป็นแผ่นๆ <laughs> เดี๋ยวจะติดคอคนรับประทาน ครกที่ดิฉันเลือกใช้อะเขาไม่เหมาะกับการโขลกค่ะ ถ้าใช้ครกหินน่ะจะดีกว่า ครกอันนี้ครกส้มตำ ตัวไม้ตีพริกเขาจะมีความเบา โขลกแล้วเครื่องจะไม่ค่อยแหลก แต่มันยกง่ายค่ะ ครกหินมันยกยากมันหนัก เดี๋ยวรอให้น้ำแกงน้ำแกงเดือดนะคะ โมโหโกรธามากกว่านี้อีกสักหน่อยหนึ่ง ชิมรสอีกครั้งหนึ่ง เราก็จะรับประทานกันได้แล้วล่ะค่ะ เดือดได้ที่แล้วค่ะ ชิมรสชาติเรียบร้อย รสชาติดีมาก กลิ่นดีมากค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แกงถั่วแปจี หน้าตาดีและรสชาติดีมากค่ะ ถ้าใครเจอถั่วนี้นะคะ ซึ่งมีเยอะมากที่แม่สอดค่ะ ใครเจอถั่วนี้นะคะ มาเที่ยวแถวนี้ ก็ซื้อกลับบ้านไปลองแกงกันดูนะคะ อร่อยค่ะ ขออนุญาตไม่ชิมให้ดูนะคะ แค่แกงให้ดูเฉยๆ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ